ต้นไม้ไปไหนเนี่ยท่านจะเรื่องต้นไม้มาเป็นหลัก นะคะแล้วก็ขุนส่าก็จะมี คนที่ท่านไว้วางใจมากเนี่ยค่ะ นี่คือพ่อคนนี้
อืม พ่อพี่กำนันนะ
ค่ะ หน้าเหมือนไหม
พ่อหล่อกว่า
ลอกไวเหรอ
พ่อหล่อกว่าพี่เขา
จริงเหรอ
จริง
เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย
ล้อเล่นล้อเล่น
ไม่เป็นไร
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้นะคะอันนี้อันนี้ก็จะมีจะมี ต่างชาติเขาก็มาไงมาคุยอะไรแต่มันไม่มันก็ไม่สำเร็จนะที่จะทำอะไรต่ออะไรนี่นะคะ คนนี้เป็นคนหนึ่งในเขาหนึ่งลูกใช่ป่ะคะ เขาสามลูกอะคนนี้เป็นคนหนึ่งในในเขาหนึ่งลูกนะคะแล้วหนูจะเห็นว่าขุนส่ากับหนุ่มหานหนุ่มหานคือยุวชนทหาร
อ๋อใช่ใช่ ใช่ใช่
เนี่ยท่านจะเลี้ยงดูพวกนี้คนพวกนี้ส่วนหนึ่งเนี่ย ส่วนหนึ่งพ่อแม่ล้มหายใจจากเพราะการรบ ส่วนหนึ่งนะเป็นเด็กกำพร้าเพราะฉะนั้นคุณขึ้นมาบนนี้คุณจะเห็นว่าคนที่เข้ามาที่แม่สลองในหรือเทอดไทยก็แล้วแต่จะมาในรูปลักษณะหนึ่งคือการมาแจกของเป็นมูลนิธิมาแจกของให้เด็กกำพร้าแล้วก็จะมีสถานทำสถานอะไรมูลนิธิต่างๆเนี่ยแต่เด็กเด็กปัจจุบันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่กำพร้าเพราะว่าลบลบไปแล้วนะอาจจะไม่รู้สิมีเด็กกำพร้าอยู่ที่นี่เยอะพอสมควรทีเดียวและอย่างคุณถ้าคุณไปที่โรงเรียนห้วยผึ้งก็จะมีหอพักของเด็กซึ่งส่วนหนึ่งเป็นเด็กกำพร้าส่วนหนึ่งเป็นเด็กที่อยู่ดอยไกลมากเลยแล้วก็มาอาศัยอยู่นะคะตรงนี้เป็นรูปของในสมัยนั้นนะคะที่ที่เป็นกลุ่มที่มาคนนี้คือขุนส่าปัจจุบันนี้มีชีวิตอยู่ที่ตลาด
ครับ
คนนี้คือหนึ่งในสี่คนที่มาหาตรงนี้อาจารย์เจอเขาครั้งแรกเขาจะพูดคำว่าหกสี่หกสี่อาจารย์นึกว่าเลขท้ายสองตัว
อืม
ถามว่าหกสี่คืออะไรอ๋อปีหกสี่เข้ามาที่นี่มีหลังคาอยู่เจ็ดหลังคาเรือน
อืม
มาหาที่อยู่ของคนแก่ของเด็กแล้วก็สร้างโรงเรียนอันนี้ค่ะปัจจุบันนี้ยังอยู่ พ่อของปอนคือคนไหนคะ
พ่อของปอนจุสุไล
มีไหม
คนนี้
ยังอยู่ไหมฮะอ่า
อยู่อยู่
คนนี้ก็เป็นหนึ่งในสี่คน สองคนตายไปแล้วคือขุนส่ากับ ใครคนที่ตายไปแล้วคะ กับอีกคนหนึ่งที่ที่เขาเป็นลูกเขาเป็นเพื่อนกับจอมฟ้า
เจ้าฟาลัน เจ้าฟาลันเนาะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะมามาสี่คนค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ลูกของคนนี้นะคะกับลูกของคนนี้นะคะเป็นสมาชิกอบตค่ะ
อืม
นะแล้วใครถามชาวบ้านว่าไอ้หนุ่มสองคนนี้มันทำอะไรเขาบอกอ๋อป่าละอาจารย์เลือกเพราะว่าพ่อเขาเนี่ย เป็นคนที่ปกครองอยู่ตรงคือดูแลอยู่ตรงนี้ นี่คือการวางระบบเอาไว้ก่อนที่ท่านจะไป เสวยทุกข์ อย่างสงบของคนนี้ค่ะที่พม่า